อ้าวอย่ามัวแต่มองครับทาด้วยครับ เดี๋ยวสีมันแข็งแล้วมันจะเสียสี อ่าอันนี้คือการทาสีของเด็กๆหยุด
ดีใจจังนะที่ได้เจอนักเรียนที่เขาชอบกันบ้าง
ครับบังเอิญจริงๆที่มาเจอครูแบบนี้
โรงเรียนหยุด
คือ
อ่าค่อยๆค่อยๆลากครับพี่เซเว่นครับ
เราสงสัยเรื่องที่หนังของเรามัน
อ่าค่อยๆลาก
ถูกปฏิเสธ
ลากแล้วเดี๋ยวไปซ้ำใหม่
แต่ว่า
ค่อยๆไหล
เราแก้สักหน่อย
อย่าเพิ่งกดแรง
ครูจะฉายมาไหม
ไหลเนื้อสีไว้ที่ผนังก่อนแล้วค่อยๆ
มันต้องแก้
มาไล่ตามทีหลัง
ละนะ
ว่าอะไรค่ะ
น้องบิ๊กอย่าไหลไปไหลมาขึ้นลง
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออขึ้นลงขึ้นลงครับ
ถึงจะเป็นแบบนั้นจริง
เห็นไหม
มันก็
อ่า
เรื่องรักของคนแคร่โหดกับราชินีไวกิ้งนั่นน่ะนะ
ตามมาเก็บรายละเอียด
เนื้อเรื่องเลยสัก
อย่ามาถูไปทั่ว ไปทางนู้นเลย ไปด้านนู้นย่างไปด้านนู้นก่อน เดี๋ยวซ้ำใหม่ อันนี้เพิ่งครั้งที่หนึ่ง โอเคนะ ค่อยๆทำเดี๋ยวก็เสร็จ
และตอนจบ
สวยไม่สวยไม่เป็นไร
คือฉากเปิดเรื่องเท่านั้น
อย่ามัวแต่ดูดิ หันหน้ามาบิ๊ก
ฉายอย่างที่มันเป็น
บิ๊ก ไหนมองหน้าบิ๊กดิ
เล่นลับหลังครูปุ๊บ
โอเค